ค่ะแนวทางในการออกแบบของตัว Living Design นะคะ จริงๆต้องบอกว่าคือ Product ของ Trandar เลยคือทุกๆ Product เลยนะคะ เราจะมี สี่ หัวข้อหลักใหญ่ๆ ที่จะเป็น Product ของ Trandar Solution นะคะ ข้อหนึ่งก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง Acoustic เพราะว่าอย่างที่บอกว่า Trandar เองนะคะ เราจะมีค่อนข้างเชี่ยวชาญเป็นผู้เชี่ยวชาญดีกว่าเกี่ยวกับเรื่อง Acoustic เหมือนกัน เพราะฉะนั้นค่า Acoustic ของ Product ตัวนี้คือต้องดีด้วยนะคะ ส่วนข้อสองเราก็เน้นถึงความเป็น Hygiene เพราะว่า end user จะใช้งานผู้ใช้งานเป็นยังไง คือเราก็ต้องคำนึงถึงตรงนั้นด้วย ส่วนข้อสามก็ อันนี้ก็คือสำคัญเหมือนกัน แล้วก็ขึ้นเป็นความปลอดภัยของผู้ใช้งานเลยก็คือเรื่องไฟ เพราะฉะนั้น Product ของ Trandar ทุกตัวนะคะ คือเราจะมีมาตรฐานไม่ลามไฟตามมาตรฐานสากล หรือบาง Product ก็จะมีมาตรฐานการกันไฟ ข้อสี่ เรื่องของความสวยงามหรือว่า Aesthetic นะคะ นอกจากคุณสมบัติต่างๆ ที่เราพูดมาทั้งหมดละ ข้อนี้ก็คือสำคัญ เพราะ Product ของ Trandar ทุกตัวเลย เราจะค่อนข้างเป็นเหมือน Interior ก็คือจะแบบเน้นถึงความสวยงาม เพราะว่าถึงความเป็น appearance ด้วย แต่ว่าถ้าจะพูดถึงแนวทางการพัฒนา Material ของทาง Trandar นะคะ ก็จะต้องบอกว่า Product ของ Trandar ทุกตัวเนี่ย เราจะมีแบบ innovation ใหม่ๆ ข้างในอยู่แล้ว หรือเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันว่า Product ใหม่ของ Trandar เราจะนำ ไอ โอ ที หรือ Big Data ยังไงนะคะ ที่จะเข้ามาอยู่ใน Product ของทาง Trandar เดี๋ยวต้องรอติดตามดูต่อไปนะคะ Trandar Heradesign คืออะไรนะคะ ต้องบอกเลยว่า Trandar Heradesign คือวัสดุที่นำมาใช้เพื่อลดเสียงก้องเสียงสะท้อน แต่จุดเด่นของเขาคือสามารถตกแต่งเป็นงาน interior ได้ด้วยนะคะ Heradesign อันนี้ก็คือเราผลิตมาจากไม้ wood wool นะคะ ที่ประเทศออสเตรียเลย แล้วก็คือมีส่วนผสมก็คือว่าจะมีผสมไม้ wood wool นะคะ แมกนีไซต์ แล้วก็น้ำ แล้วจนทำออกมาเป็น Product Heradesign ตัวนี้ ส่วน Heradesign ใช้งานยังไงได้บ้างนะคะ ก็คือว่าสามารถทั้งพ่นสีได้ถึง หก รอบโดยที่ค่าดูดซับเสียงของเขาอยู่เท่าเดิม ซึ่งเป็น Product Acoustic ตัวเดียวที่สามารถทำสีได้นะคะ แล้วก็อีกเทคโนโลยีหนึ่งคือของการบีบอัดของแผ่นเลย เวลาจะตัดมุมไหนเอามาต่อชนกันเสมอกันทั้งหมด และนอกจากนั้นตัว Heradesign เองนะคะ ก็ ทนแรงกระแทกด้วย เราคือ test ด้วยที่ใช้ลูกบอลนะคะ โดยที่ความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอัดเข้าไปแผ่นเรายังคงสภาพอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ยังตัดได้เหมือนงานไม้ด้วยนะคะ หรือจะเจาะไปแกะสลักอะไรเงี้ยก็คือทำได้หมดเลยนะคะ แล้ว Trandar Heradesign นะคะ ยังได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากในกลุ่มทั้ง Developer เอง Designer เองนะคะ ที่มาเลือกใช้อย่างเช่น อย่างล่าสุดเลยก็คือจะเป็นตึกของทารา ซี พี นะคะ ที่เลือกใช้ตัว Trandar Heradesign มาติดที่ฝ้า จะเน้นเป็น co-working space ดู loft loft ก็คือดีไซน์ได้ค่อนข้างแบบไร้ขีดจำกัดเลยนะคะ แล้วก็ยังอยู่ในมาตรฐานของ Well Standard ด้วย และสำหรับอีกหนึ่งโครงการนะคะ ที่ภาคภูมิใจมากเลยก็คือจะเป็นห้องสมุดของคณะสถาปัตย์จุฬานะคะ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ ในหมวด Library ของ New York Magazine นะคะ คือที่นี่ต้องบอกจริงว่าสวยมากๆต้องไปดูด้วยตัวเองเลยนะคะ ค่ะ Pain Point ใน Market นะคะ ที่ทาง Trandar เราเจอมานะคะ ก็คือว่าต้องบอกก่อนนี้เลยดีกว่าว่าคือ Trandar นะคะ คือเราเป็น Acoustic Consult นะคะ มามากกว่า สามสิบ กว่าปีแล้ว เราเลยเล็งเห็นว่าคือ Material Science หรือว่าวัสดุศาสตร์บางทีจะไม่ค่อยตอบโจทย์ในแง่ของการดีไซน์สักเท่าไหร่ เพราะว่า คือค่อนข้างน้อย ดีไซน์แบบเดิมๆ กลายเป็นเหมือนดีไซเนอร์ก็ได้เลือกใช้แบบวัสดุหน้าตาเดิมๆ เพราะว่าต้องการเน้นในเรื่องอะคูสติกนะคะ มันก็เลยทำให้ Trandar เลยเล็งเห็นว่าเราเลยออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ เพื่อมาตอบโจทย์ pain point ใน Market นะคะ แล้วก็หรือบางทีถ้าเป็น Product ที่ทาง Trandar เราแบบไม่ได้ อาร์ แอนด์ ดี ขึ้นมาเอง เป็น Product ที่เรานำเข้ามาก็จะต้องมีสี่หัวข้อหลักใหญ่ๆที่ Certify ให้นะคะ ที่เราพูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ นอกจากนี้นะคะของเทรนด์รักโลกที่ทุกคนตอนนี้หันมาให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ ทั้งในกลุ่มของ Developer เองหลายๆที่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องบอกว่า Trandar เรานะคะรักโลกมามากกว่า สิบ กว่าปีแล้ว แล้วเราก็หันมาให้ความสนใจกับ Product ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าทุกตึกที่สร้างใหม่ตอนนี้คือบางตึกต้องแบบอยากได้แบบรางวัลที่เป็น Leed บ้าง เป็น Green Building บ้างนะคะ ต้องบอกว่าของ Trandar เอง Product ทุกตัวเรานะคะ คือตอบโจทย์ตรงนี้ให้กับ Developer อยู่แล้วนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าทุกคนนะคะจะมีความเข้าใจว่าวัสดุที่ absorption หรือลดเสียงสะท้อนนะคะ จะต้องเป็นวัสดุที่มีความนิ่มความนุ่ม แต่ Heradesign เราเป็นเหมือน hard surface นะคะ ซึ่งคนก็จะงงว่า เอ๊ะ ถ้าเป็นวัสดุที่ผิวหน้าแข็งแบบนี้จะ absorption จะดูดซับเสียงได้ยังไง แต่ Heradesign เราซ่อนแบบเทคโนโลยีมากมายที่ทำให้มีค่าการดูดซับเสียงสูงจนเกือบถึงหนึ่งเลยนะคะ อีกคุณสมบัติหนึ่งของ Trandar Heradesign นะคะ เราจะเรียกว่า Sound Scattering Sound Scattering คืออะไร ก็คือว่าเป็นการกระจายเสียงนะคะ คือเวลาอย่างเราพูดมาปุ๊บ เสียงเข้ามากระทบกับตัว Heradesign นะคะ ด้วยความที่เส้นใยของเขาอะค่ะ มีความหนาแค่ diameter อยู่ที่ หนึ่ง มิลเท่ากัน เพราะฉะนั้นพอเสียงมากระทบปุ๊บ การกระจายของเสียงจะทำให้ดูมีมิติ lively แล้วก็สม่ำเสมอกันนะคะ แล้วที่สำคัญอีกอันนึงนะคะ ตัว Trandar Heradesign นะคะ ยังสามารถนำมาหุ้มผ้าได้ แทนพวกฉนวน แทนฟองน้ำอย่างนี้ เพราะว่าเพิ่มความแข็งแรง แล้วก็อายุการใช้งานได้ยาวนานกว่านะคะ หรือยังสามารถมาตัดเป็น baffle อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณสมบัติของ Trandar Heradesign นะคะ ยังมีอีกมากมายเลย คือ หนึ่ง คือตัว Heradesign นะคะ เราสามารถทำสีได้ถึง หก ครั้งนะคะ โดยที่ค่าดูดซับเสียงเขาไม่หายไปนะคะ แล้วก็ที่บอกว่าทนแรงกระแทกได้ถึงเอาลูกบอลมาอัด เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือยังไม่เป็นอะไรนะคะ แล้วก็มี ค่าการทนชื้น เพราะว่าตัว Heradesign นะคะ จะผสมแมกนีไซต์แล้วก็ช่วยเรื่องปลวกด้วย แล้วก็ยังมีมาตรฐานไม่ลามไฟนะคะ แล้วก็ยังตัดแต่งตกแต่งได้เหมือนงานไม้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า Trandar Heradesign นะคะ ใช้งานได้เกือบทุกแอปพลิเคชันจริงๆนะคะ อย่างอันนี้นะคะเป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ในห้องประชุม จะสังเกตว่าคือสามารถนำมาตัดทำมา paint สี คือ sizing ก็คือแล้วแต่ทาง Designer เลือกเลยนะคะ ต่อไปอันนี้คือที่พูดไปว่าสามารถนำมาหุ้มผ้าได้ อันนี้ก็คือจะติดอยู่ที่ผนังอยู่ในห้องจัดเลี้ยงนะคะ ทั้งหมดเลย ส่วนอันนี้ก็คือจะเห็น clean clean ขาวๆนี้ก็คือจะอยู่ในโซนของล็อบบี้ที่จะมีผู้คนค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็คือเน้นเรื่องของการลดเสียงสะท้อนด้วยนะคะ ต่อมาอันนี้ก็คือจะอยู่ในเป็น main cafeteria และของโรงเรียนนานาชาตินะคะ ซึ่งอันนี้เขาก็ดีไซน์เน้นถึงความสวยงามด้วย แล้วก็ลดเสียงสะท้อน เพราะว่าอย่างที่รู้ว่าเวลาเด็กนักเรียนแบบมาพักกันเยอะๆ ก็จะทำให้เสียงค่อนข้างดัง ส่วนอันนี้นะคะก็คือจะเป็นในห้องซ้อมดนตรี อย่างที่บอกไปว่า Heradesign มี Sound Scattering นะคะ ก็คือจะเหมาะกับการใช้ในห้องซ้อมดนตรี หรือห้องฟังเพลง ส่วนอันนี้จะเห็นเลยว่ายังหา Heradesign ไม่เจอนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนแต่จริงแล้วคืออยู่ในภาพตรงนี้ เพราะว่า Trandar Heradesign ค่ะ คือสามารถนำภาพที่เราชอบมาสกรีนทับลงไปได้เลย โดยที่ค่าอะคูสติกเขาก็ไม่หายไปไหน อันนี้ก็คือจะเป็นร้านอาหารและที่ติดอยู่ที่ฝ้านะคะ ส่วนอันนี้เลยก็คือค่อนข้างสวยเลย อันนี้คือจะเน้นถึงความสวยงามและจะไม่ได้เน้นถึงอะคูสติกละ เพราะอย่างที่บอกว่า Trandar Heradesign เราเน้นถึงความตกแต่งสวยงามได้ด้วย ก็คือเอามาทำเป็นเคาน์เตอร์ของร้านกาแฟนะคะ ที่เห็นอยู่ในภาพ ส่วนอันนี้ก็คือสามารถนำมาใช้อยู่เหนือสระว่ายน้ำได้ เพราะ Trandar Heradesign ของเรามีส่วนผสมของแมกนีไซต์ เพราะฉะนั้นก็จะช่วยทนชื้นกันเชื้อรา ก็เลยนำมาติดอยู่เหนือสระว่ายน้ำได้ค่ะ ทาง Trandar Heradesign นะคะ เราตอบโจทย์ Well-being มาตั้งแต่mission ของเราแล้ว เพราะว่า mission ของทาง Trandar นะคะ เราต้องการสร้างสภาพแวดล้อมของเสียงที่ดีนะคะ ก็คือการได้ยินนะคะ แล้วก็ทางสายตาเรื่องความสวยงาม และสุดท้ายนี้ก็คือเป็นสำคัญเหมือนกัน ถ้าเราได้ยินเสียงดี ภาพที่สวยงามปุ๊บ มันก็ทำให้ mind ของเราค่ะ นั้นดีไปด้วยนะคะ Trandar Heradesign นะคะ ยังมี Certificate รับรองอีกเยอะมากที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะ แม้กระทั่ง Emission Class เอ็ม วัน นะคะ แล้วก็เรื่อง อี พี ดี ที่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก อันนี้ก็คือลดโลกร้อนด้วย แล้วก็ทั้ง พี อี เอฟ ซี เอฟ เอส ซี นะคะ ก็คือเป็นการปลูกป่าทดแทนอย่างยั่งยืน แล้วก็จะมีเรื่อง Leed ด้วยนะคะ แล้วก็การใช้ Heradesign นะคะ ก็จะทำให้ทุกคนนะคะ เปรียบเสมือนแบบเรา living with nature ค่ะ ค่ะสำหรับ Well-being Architectural นะคะ คือทาง Trandar เราก็คือเข้ามาสนใจในเนี้ยมาสักพักใหญ่ ๆ แล้วแหละ คือไม่ใช่แค่ Product ของ Trandar Heradesign อย่างเดียวนะคะ ก็คือจะมีทั้ง Trandar Ecophon Trandar เอ เอ็ม เอฟ แล้วนะคะ คือต้องบอกว่าทาง Trandar เราอะค่ะ คือสร้างความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ educate market ในเรื่องทั้งสภาพแวดล้อมของเสียง ในเรื่องของสุขภาพผู้อยู่อาศัย จะสังเกตเห็นได้ว่า Project Reference ที่ให้ดูไปนะคะ จะมีใช้ในหลายแอปพลิเคชันมาก เลยตรงเนี้ยเลยทำให้ทาง Trandar เรารู้เลยว่าทาง Market หลาย ๆ ที่นะคะ คือเหมือนแบบหันมาสนใจเรื่องสุขภาพกันมากขึ้นค่ะ Trandar Acoustics นะคะ คือเราก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดแปด แล้วค่ะ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านอะคูสติก หรือแม้กระทั่งโรงภาพยนตร์ในบ้านเรานะคะ ทั้งใน เอส เอฟ หรือ Major เองก็คือดีไซน์โดย Trandar ทั้งหมด และยังมีอีกนะคะ ก็คือสตูดิโอสถานีโทรทัศน์ของช่องต่างๆนะคะ ก็คือดีไซน์โดย Trandar นะคะ Trandar ก็ยังจำหน่ายซอฟต์แวร์ที่ใช้ simulate เรื่องการกันเสียงให้ทั้งในและก็ต่างประเทศด้วย สำหรับสินค้าที่น่าสนใจและกำลังมาแรงในตอนนี้เลยนะคะ ที่อยากให้ทุกคนนะคะ ก็คือเป็น Trandar Soundboard อันนี้จะเป็นระบบนวัตกรรมระบบผนังกันเสียงที่มาทดแทนงานก่ออิฐนะคะ จะมีทั้งค่าการกันไฟ กันเสียง กันความร้อน น้ำหนักเบา ติดตั้งง่ายคือรวมอยู่ใน system เดียว ของอยากจะทราบข้อมูลนะคะ สามารถเข้ามาชมได้ที่เว็บไซต์ของ Trandar นะคะ หรือว่า Facebook Instagram ไลน์ โอ เอ นะคะ ได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ